ก็จะไปอยู่แล้วนะ 5 ทุ่ม 8 นาทีนะครับ8 ตุลา 2568 นะ มีการพูดจาด้วยนะฮะอยากโดนตีนไหม นี่นะเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับเนี่ยแล้วมีคำพูดนะบอกอยากโดนตีนไหมใช้วอนะครับ จะอ้างว่าใช้งานได้ไม่ได้ไม่รู้นะ
อัดคลิปผมทำไมอ่ะ
เนี่ยแล้วมาเนี่ยมายุ่งวุ่นวายอะไรกับบริเวณด่านนะครับ
พี่อ่ะอัดคลิปผมมาทำไมอ่ะอัดคลิปผมทำไมอ่ะ ผมไม่เคยยุ่งอะไรพี่เปล่า ทำเนี้ยผมอยากรู้เหมือนกัน
ผมเดินอยู่แล้วคุณมายุ่งวุ่นวายอะไรกับผมอะครับ
แล้วเอ่ยผมว่าอะไรอ่ะ
แล้วมาบอกว่าอยากโดนตีนไหมคืออะไรอะครับ ฮะตอนนี้ คุณใช้วอเนี่ยใช้งานได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะแต่ตรงนี้เจ้าหน้าที่นะครับ ให้ตรวจสอบนะ เดี๋ยวผมจะร้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับ อันนี้เหตุซึ่งหน้านะครับ เจ้าหน้าที่ครับ ผมรบกวนให้ตรวจสอบหน่อยครับมีวอวิทยุนะครับ เป็นของเจ้าของไอ้นี่ผิด กฎหมายไหมรบกวนนะครับท่านสุเมธครับรบกวนครับเหตุซึ่งหน้าเนี่ยผมแจ้งให้เหตุซึ่งหน้าเลย
ความนะครับไปแจ้งความเลย
เฮ้ยเหตุซึ่งหน้าครับเวลาคุณเรียกเขาเนี่ยคุณอย่างไอ้นี่เลย
เฮ้ยอะไรเราพูดดีๆดิ
เอาแล้วเวลาคุณพูดกับผมอ่ะ
ผมก็พูดคุณดีๆนี่ไง
ก็ผมแจ้งเนี่ยเหตุซึ่งหน้านะผมแจ้งเหตุซึ่งหน้านะครับโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปแจ้งที่สอนอนะ เนี่ยดูพฤติกรรมนะครับเป็นตำรวจนะใส่เครื่องแบบข้าราชการนะครับ ทำไมอ่ะประยุทธ์ ทำไม นี่ดูพฤติกรรมนะดูพฤติกรรมนะเนี่ยใส่เครื่องแบบข้าราชการอยู่นะ โอ้ยดูพฤติกรรมโอ้ยเนี่ยเราจะบอกให้ประชาชนเคารพเนี่ยดูพฤติกรรม พฤติกรรมเนี่ยแบบเนี้ยคืออะไร
พี่จะไปหรือเปล่า
อะไรทำไม
พี่จะไปเปล่า
เนี่ยวอเนี่ยถือวออยู่เนี่ยยืนอยู่หน้าเจ้าหน้าที่เลย เจ้าหน้าที่ตรวจสอบด้วยครับ
เชิญครับ
จะมายุ่งอะไรถนนสาธารณะ
ยังไม่อยากโดนก็กลับไป
อะไรข่มขู่เหรอ
ผมไม่ได้ข่มขู่
เดี๋ยว เนี่ย